สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ส่งคุณยายบรรเจิดศรีครั้งสุดท้าย เบลล่าให้กำลังใจอาจารย์แดงศัลยา เบลล่ารานีเดินทางมาส่งคุณยายบรรเจิดศรีครั้งสุดท้าย กอดให้กำลังใจอาจารย์แดงศัลยา พิธีฌาปนกิจ ณ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย นักแสดงอาวุโสของวงการบันเทิง จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน โดยในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาได้มีการเคลื่อนร่างคุณยายบรรเจิดศรีขึ้นสู่เมรุเพื่อประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาพุทธ บรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าโศก เพราะเป็นการส่งคุณยายบรรเจิดศรีเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากครอบครัวของคุณยายบรรเจิดศรีแล้ว ยังมีนางเอกเบลล่ารานีมาพร้อมกับคุณแม่ปราณี เดินทางมาส่งคุณยายบรรเจิดศรีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากมีความผูกพันจากที่ได้เล่นละครด้วยกันในเรื่องบุพเพสันนิวาส เบลล่าได้วางดอกไม้จันทร์และได้แตะลงเป็นการบอกกล่าวครั้งสุดท้าย จากนั้นเบลล่าก็ได้สวมกอดอาจารย์แดงศัลยาและจ๊ะจ๋าแดนดาว เป็นการให้กำลังใจกันและกัน